อ้น เด็กชายตัวเล็กเดินตามยายในลานสีข้าว เครื่องสีข้าวส่งเสียงดัง เปลือกข้าวปลิวฟุ้ง ทุกคนรีบโกยข้าวสารเข้ากระสอบ แต่ไม่มีใครเหลียวมองเปลือกข้าวที่กองอยู่ริมๆ อ้นถามยายเบาๆ แล้วอันนี้ล่ะ ทำไมไม่มีใครเก็บ ยายยิ้มแล้วตอบว่า เปลือกข้าวมันทำให้เรามีข้าวกิน แต่พอข้างในถูกเอาไปเปลือกก็เลยถูกลืม เธอก้มลงเก็บเปลือกข้าวใส่ตะกร้า เอาไปผสมทำปุ๋ยไว้ใส่นาข้าวรุ่นต่อไป วันหนึ่ง อ้นเห็นยายยืนอยู่หลังโรงสี เก็บเปลือกข้าวเงียบๆ เขาเดินเข้าไปช่วยโดยไม่พูดอะไร พอจะเดินกลับยายพูดว่า ดีแล้วที่รู้จักคุณค่าของของเหลือ เพราะบางคนก็เหมือนเปลือกข้าว ถูกมองข้าม แต่มีค่ากับชีวิตคนอื่นมากกว่าที่คิด สิ่งที่ไม่มีใครเก็บอาจเป็นรากฐานให้สิ่งสำคัญได้เติบโต แค่ต้องมีใครสักคนมองเห็นมันก่อน ภาพจบ ตะกร้าเปลือกข้าวถูกวางไว้ข้างแปลงนาที่เพิ่งปักดำใหม่สดใสและยังเติบโต